สวัสดีช่วงแลงๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตนะเกษตรทตกะเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทั้งบ้านเฮานะครับ FC สปปลาว FC กัมพูชา FC เมียนมานะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำนะครับบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทตแล้วก็ เพจ Facebook เกษตรทตรวมถึงอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง TikTok ที่ผมจะลงคลิปเป็นประจำนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับป่ามันป่านี่เนาะครับก็คือคลิปที่แล้วผมมาใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรที่ผมใส่ไปก็คือ สูตร 30-0-0 นะครับ บวกกับ 15-15-15 นะครับ อัตราที่ผมใส่ก็อยู่ที่ 30-0-0 อยู่ที่ 2 ส่วนนะครับ แล้วก็สูตร 15-15 อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมใส่ไปงวดก่อน แล้วก็ใส่โดยวิธีการหว่านคือจังเฮาหว่านใส่เข่านะครับหว่านคือจังหว่านใส่เข่า ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มันของผมยังตีใบยังบ่คุ้มร่องแบบนี้นะครับ งวดก่อนงวดที่แล้วนะ ใบมันยังบ่คุ้มร่องเนาะครับ พอผมใส่ไปแล้วก็อันนี้ก็10กว่ามื้อนะที่10กว่ามื้อครับ หลังจากที่ผมใส่ไปนะครับ เบิ่งความ การแตกใบไม้เนาะครับ แตกยอดแตกใบไม้เบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับ แตกยอดแตกใบไม้เริ่มต่อยอดต่อใบไม้แล้วบัดนี้มันเริ่มคุ้มร่องแล้วเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าคลิปที่แล้วนี่มันยังเห็นดินเห็นหยังอยู่เนาะ พอมาคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ผมใส่ไปประมาณ10กว่ามื้อนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผม มาทายไปมื้อใดนะครับ ผมก็จำไม่ได้ นี่ครับ แล้วก็ได้ฝนน้ำได้ ปุ๋ยไปน้ำเนาะครับ ที่ผมมาใส่ วิธีการใส่ของผมก็คือหว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลยครับ คือจังเขาหว่านใส่เขา จังผมหว่านใส่เขานะครับ มันก็ที่ดูดซึมได้ดี เพราะว่าตอนที่ผมมาใส่นั่น ดินน่ะ ดินมันที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตอนที่ผมมาใส่ รอบที่แล้วดินจะเปียกมีความชื้นถึงเนาะครับ พอใส่ไปแล้วนะครับ ผมใส่ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆ ฝนก็หยุดตกให้อย่างดีเลยครับหยุดตกไปประมาณ2 มื้อนะครับ พอใส่ไปช่วงเช้าแล้วมันบ่ ฝนก็บ่ตกมาทับให้นะครับ มันก็บ่ชาล้างปุ๋ยที่เขาใส่นะครับ วิธีการใส่แบบนี้เขาก็ต้องเบิ่งช่วงเวลาดีๆนะครับ ช่วงที่พายุเข้านั่นที่ก็เขาจะเฝ้าใส่นะครับ ให้พายุออกไปก่อนนะครับ แล้วก็รอจังหวะดีๆ แล้วก็เน้นใส่ช่วงเช้าๆเพราะ ช่วงเช้าๆเนี่ยพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็3 ถึง 4 ชั่วโมงนี่ฝนจะยังบ่ตกมาให้นะครับ ก็ต้องรอช่วงแล้งหรือว่า เป็นอีกมื้อต่อไปพุ่นละครับฝนจังที่ตกเขาก็เบิ่งช่วงดีๆเวลาใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าเขาหว่านไปแล้ว มันอาจจะเกิดการชาล้างของน้ำฝนนะครับ ที่มันตกมาใส่ให้นะครับ อันนี้เป็น พันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับช่วงนี้คือเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50เดี๋ยวผมจะไปไทยอีกแปลงหนึ่ง ที่มันเป็นพันธุ์89นะครับ ที่มาใส่ปุ๋ยมือเดียวกันคือกัน นี่ก็คือเป็นพันธุ์ เกษตรศาสตร์50นะครับ นี่ผมจะจงไปไว้ทำพันธุ์ใน เป็นของปีหน้านะครับ ผมจะใส่พันธุ์จากแปลงนี่แหละครับ มาปลูกให้ทั่วทั้งแปลงเลย เพราะว่าปีที่แล้วก็ใส่พันธุ์89ไปน้ำนิดหน่อยนะครับ พันธุ์89ก็ให้ผลผลิตดีครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยทนโรคทนหยังเนาะครับ มันเป็นโรคใบด่างก็อยากที่เปลี่ยนสายพันธุ์ให้มันเป็นพันธุ์ที่ทนโรคดีๆ คือจัง พันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับ ผมแนะนำเลยว่ามันทนโรคใบด่างได้ดี เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งคือหนาที่มาลองใส่เบิ้งนะครับลองใส่เบิ้ง นี่ครับบรรยากาศยามเลี้ยงอยู่ไฮนะครับอยู่ไฮอยู่สวน เพราะว่าเมื่อเช้านี่ช่วงเช้าผมก็ ไปลกหญ้าออกจากอ้อยนะครับลกต้นพงออกจากอ้อย เพราะว่ามันฉีดใส่ยาฉีดบ่ได้นะครับ ต้นพงอ่ะ ถ้าไปลกออกแล้วอ้อยค่อยจะขึ้นได้ครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ไฮ่นะครับ เดี๋ยวอีกจากหน่อยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปนึงนะครับ เป็นอีกคลิป เป็นพัน89ฟังทั้งพุ่นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ้งเนาะครับ แล้วก็ขูดหัวให้เบิ้งน้ำนะครับสำหรับพัน89สำหรับเกษตรศาสตร์50นี่ผม ลงคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับสำหรับหัวมันพันเกษตรศาสตร์50ตอนนี้ก็อายุมันก็ จะครบ7 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งได้ใส่ปุ๋ยเป็นรอบแรกครับ ฝนก็เพิ่งตกมาให้บ่ทันโดนนะครับบ่ทันโดน เดี๋ยวหันหลังไปเบื้องทั้งพี่นะครับ บรรยากาศ อยู่ไฮยามมื้อแลงครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ยังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ